ผมกล้าพูดได้เลยครับว่าทุกคนน่าจะเคยเป็นปัญหาแบบเดียวกันกับผมนะครับ เวลาเราประชุมเนี่ยเราต้องจดหูจดข้อมูลจดหัวข้อประชุมจดทุกอย่าง จนบางทีเราไม่ได้ฟังในสิ่งที่เขาพูดอยู่ และในกรณีบางคนเนี่ยที่เข้าไปเวทีสัมมนาเข้าไปงานอีเวนต์ใหญ่ๆนะครับหูเสียงในฮอลล์เนี่ยคือแบบดังกระหึ่มมากๆ แทบจะไม่ได้ยินเสียงคนพูดเลย และตัวที่จะเข้ามาช่วยแก้ปัญหาในเรื่องนี้เนี่ยคงหนีไม่พ้น PLAUD NOTE และ PLAUD NOTE Pin ครับเชื่อได้เลยครับว่าหลายคนเคยได้ยินรุ่นนี้แน่นอน แต่วันนี้มาเล่าให้ฟังหน่อยหลังจากผมไปลองใช้งานมาจริงๆ กับผมนายแฟม Let's go และหลายคนตั้งคำถามแบบเดียวกันกับผมแน่นอนว่าไอ้ตัวเล็กๆ แบบนี้เนี่ยราคาตัวหนึ่งก็ 5-6 พันบาทเลยนะ เฮ้ยมันทำอะไรได้ขนาดนั้นเลยเหรอ แล้วทำไมมันราคาถึงต้องแพงขนาดนี้นะครับ อย่างแรกเนี่ยทุกคนต้องรู้จักแบรนด์นี้กันก่อนครับ แบรนด์ PLAUD เนี่ยถือว่าเป็นแบรนด์เทคโนโลยีจากสหรัฐนะครับที่เกิดขึ้นในปี 2022 นะครับเป็นผู้นำด้าน AI Audio Processing นะ และที่น่าสนใจก็คือได้รับรางวัลจาก Red Dot และก็ IF Design นะครับพูดถึงการดีไซน์ที่โอ้โหโดดเด่นมากๆ และมีสื่อเจ้าใหญ่อย่าง Forbes และก็ Fox News นะครับที่พูดถึงในงาน CES 2025 เช่นกันนะครับ
และที่น่าสนใจแบรนด์อย่าง PLAUD NOTE เนี่ยมีผู้ใช้งานทั่วโลกมากกว่า 1 ล้านกว่าคนเลย ดังนั้นเนี่ยมั่นใจได้เลยครับ
ซึ่งทุกคนครับรู้จักแบรนด์ในระดับหนึ่งและเขาอาจจะไม่ได้ก่อตั้งมานานนะครับแต่ผู้ใช้งานของเขากับราคาที่เขาตั้งมาเนี่ยแสดงว่าน่าจะมีศักยภาพในระดับหนึ่งเหมือนกัน และถามว่าใครอ่ะเหมาะกับตัวอุปกรณ์ 2 ตัวนี้นะครับอย่างแรกเนี่ยผมว่าแน่นอนครับคนที่เป็นพนักงานออฟฟิศอยู่แล้วได้ประชุมบ่อยอยู่แล้วครับโดยเฉพาะคนที่ประชุมบ่อยๆเลยนะอันนี้จะสำคัญมากเพราะการที่เราประชุมบ่อยๆเนี่ยบางครั้งประชุมเกี่ยวกับ marketing บางครั้งประชุมเกี่ยวกับเรื่องการเงินหูหัวข้อแตกต่างกัน ดังนั้นเนี่ยการจดแต่ละเรื่องแต่ละเรื่องเนี่ยโอ้โหใช้เวลาเยอะมากๆนะครับหรือบางคนมีเลขาเนาะโหต่อให้เลขาเก่งมากขนาดไหนครับเขาต้องจดหลาย ๆ หัวข้อก็ไม่สรุปละเอียดเท่ากับ AI นะครับดังนั้นเนี่ยนอกเหนือจากการที่เป็น AI มันก็ต้องมีเครื่องบันทึกเสียงเพื่อเอามา generate เป็น AI อย่างละเอียดให้ได้มากที่สุดนะครับดังนั้น PLAUD NOTE ก็เลยทำมาเพื่อเรื่องนี้โดยเฉพาะเลยนะครับหรือในกรณีคนที่ต้องสรุปในงานอีเวนต์หรือบางครั้งเนี่ยเป็นนักข่าวอะไรเงี้ยครับอันนี้ก็จะน่าสนใจมากๆเพราะส่วนตัวผมเองเนี่ยผมก็ลองไปในงานแล้วแบบต้องสรุปออกมาแล้วก็เอาไปทำเป็นโพสต์ลดขั้นตอนไปเยอะมากนะครับหรือในกรณีใหญ่ ๆ เลยสำหรับคนที่เป็นนักเรียนนักศึกษา ซื้อตัวนี้ไปเนี่ยไม่ว่าจะเป็นตัวที่ติดกับ iPhone ด้านหลังแบบนี้นะครับหรือจะเป็นตัวเล็กๆ แบบเนี้ยนะครับที่เป็น PLAUD NOTE Pin เนี่ยตอบโจทย์มากนะครับในกรณีที่อาจารย์พูดหลาย ๆ เนื้อหาหลาย ๆ หัวข้อไปพร้อม ๆ กันนะครับบางครั้งถ้าเราจดเนี่ยโอ้โหแต่ถ้าบางทีเนี่ยในกลุ่มของเราเองเนี่ยเราซื้อให้คนเดียวก็ได้นะ ซื้อเสร็จเรียบร้อยเนี่ยเราก็เอาไว้สรุปเนื้อหา แล้วก็แบ่งปันให้เพื่อนก็ได้นะครับตอนแรกไม่คิดว่าจะดีขนาดนี้นะแต่หลังๆ พอลองใช้แล้วรู้สึกว่าเออเข้าใจได้ว่าเออทำไมมันถึงตั้งในราคานี้ แล้วทำไมถึงโดดเด่นขนาดนี้แล้วคนพูดถึงเยอะเหมือนกันนะครับทีนี้มาดูการเชื่อมต่อกันบ้างนะครับเอาอย่างแรกก่อนก็คือผมเนี่ยเชื่อมต่อไปแล้วเนาะแต่ว่าผมมีอีกเครื่องนึงเดี๋ยวจะเชื่อมต่อใหม่ให้ดูเลยนะครับเข้าไปที่แอป PLAUD นะครับอันนี้ตั้งใจจะเชื่อมต่อใหม่ให้ทุกคนได้เห็นกันเลยนะจริงๆเนี่ยพอเราเปลี่ยนเครื่องใช่ไหมแล้วเราใช้ Apple ID เดียวกันคือมันจะแบบเชื่อมต่อได้เลย แบบที่ไม่ต้องเชื่อมต่อใหม่นะครับเนี่ยเห็นไหมคือ Apple ID เดียวกันก็สามารถเชื่อมได้เลย ซึ่งแบบมันทำได้ง่ายและเชื่อมต่อง่ายมากและเร็วมากด้วยนะครับอีกเครื่องนึงเนี่ยเชื่อมต่อ PLAUD NOTE เครื่องนึงเชื่อมต่อ PLAUD NOTE Pin แบบนี้ก็ได้นะครับคือเอาจริงๆเนี่ยมันเชื่อมต่อทั้ง 2 อันก็ยังได้เราก็แค่อาจจะเลือกใช้ แล้วแต่เราเลือกเลยนะ จะเลือกใช้ PodNote หรือ PodNote Pin ก็ได้เช่นกัน ในวิธีการเชื่อมต่อจริงๆเนี่ยก็สมมติผม disconnect ไปเป็นตัว PodNote Pin ก่อนนะครับ ถ้ามันไม่ได้มีการเชื่อมต่อนะครับเขาจะขึ้นไฟเป็นแบบนี้ใช่ไหมเราก็กดแช่ตรงกลางชึบ นี่ถ้าไม่มีไฟปุ๊บแล้วเรากดที่ตัวอุปกรณ์อ่ะมันจะเชื่อมต่อโดยการขึ้น connect เลยทันทีนะครับวิธีการใช้งานนะครับก่อนอื่นมาดูที่ตัว PodNote กันก่อนนะครับ PodNote เนี่ยถ้าดูจากดีไซน์นะครับตัวเนี้ยมันจะมีปุ่ม 2 ปุ่มนี้บางคนจะงงว่ามันคืออะไรนะครับถ้าเราเลื่อนขึ้นแล้วมันขึ้นเป็นสีแดงอย่างนี้เนี่ยแสดงว่าเนี่ยคือเอาไว้สำหรับการ call mode นะครับคือบางครั้งที่เราอาจจะโทรศัพท์หาใครสักคนหนึ่งอยู่อย่างเงี้ยแล้วเราแบบอยากให้บันทึกเสียงไปด้วยเพราะว่าปกติ Apple ก็จะขึ้นเป็น privacy เลยนะไม่สามารถบันทึกเสียงได้นะครับดังนั้นจะมีตัวเนี้ยช่วยในการบันทึกเสียงไปได้นะครับหรือในกรณีเราปิดมาเป็นโหมดสีเทาแบบนี้นะครับมันก็จะกลายเป็นการที่เอาไว้แบบในการอัดเสียงทั่วไปนะครับหรืออัดเสียงงานอีเวนต์อะไรประมาณนั้นนะครับแค่นั้นเลยนะครับก่อนที่จะ connect เนี่ยเราก็กดเปิดตัวเครื่องก่อนแล้วเราก็เข้าไปที่ตัวแอป แล้วก็กดบวกตัวอุปกรณ์นะครับแล้วก็กดเชื่อมต่อเลยง่ายมากและเร็วมากด้วยนะเชื่อมต่อผ่านบลูทูธง่ายๆแค่นั้นเลยครับแล้วติดอุปกรณ์เนี้ยเข้ากับตัว MagSafe เพราะว่าตัวอุปกรณ์นี้มันจะแถมตัวที่มันเป็นซองใส่แบบนี้ด้วยนะครับติดเข้าไปปุ๊บเข้ากับ MagSafe แน่นๆเลยนะแล้วมันแบบไม่ได้หนามากด้วยนะถ้าเราสังเกตดูง่ายๆครับเห็นไหมค่อนข้างจะบางด้วยซ้ำนะครับแล้วตัวเครื่องมันเองก็บางมากๆด้วยนะครับแต่ต้องบอกว่าดีไซน์ตัว PodNote ถ้าสังเกตดีๆมันเหมือนกับบัตรเครดิตเนาะติดกับข้างหลังแล้วแบบบางทีเราใส่กระเป๋าสตางค์เพิ่มก็ได้นะครับซึ่งก็ถือว่าเบามากแล้วก็ใช้งานได้ง่ายมากนะส่วนถ้าเป็นตัว PodNote Pin นะครับอันนี้ก็ง่ายไม่ต่างกันเลยครับตัวอุปกรณ์ที่แถมมาให้เนี่ยมันมีลูกเล่นเยอะนะห้อยคอก็ได้นะครับจะใส่เป็นสายรัดข้อมือก็ได้นะครับหรือบางครั้งเราจะหนีบตัวปกเสื้อหนีบสักที่หนึ่งของเราก็ได้ด้วยเช่นกันนะครับอันนี้ก็ทำได้เยอะมากลูกเล่นมันเยอะครับตัวมันเล็กมากด้วยนะในกรณีการเชื่อมต่อก็กดแช่ตรงกลางยาวๆนะครับเสร็จเรียบร้อยเดี๋ยวก็จะขึ้นไฟเนาะดังนั้นเราก็กดเชื่อมต่อได้เลยนะครับกด connect เสร็จก็จะขึ้นอุปกรณ์มาให้ 2 อุปกรณ์แบบนี้นะครับเราก็สามารถเลือก connect ได้เลยว่าเราจะใช้งานเป็นตัวไหนนะครับอย่างตัวเนี้ยถ้าผมมี 2 เครื่องเนี่ยผมก็จะเลือกเครื่องนึงเนี่ยเป็น PodNote Pin เครื่องนึงเป็น PodNote อะไรเงี้ยก็ได้ด้วยเช่นกันนะครับและภายในตัวแอปเนี่ยก็จะขึ้นโชว์ค่อนข้างครบมากๆนะครับในกรณีที่เราอยากจะเช็คในเรื่องของแบตเตอรี่เลเวลว่าตอนนี้อยู่ที่ประมาณเท่าไหร่นะครับซึ่งเขาจะไม่ขึ้นเป็นแบบเปอร์เซ็นต์นะแต่เขาจะขึ้นมาว่าตรงเนี้ยมันอยู่ในระดับ full นะคือเต็มก็คือใช้ราวๆประมาณ 20-30 ชั่วโมงได้เลยหรือถ้าเป็นตัว PodNote Pin ก็จะขึ้นเป็นระดับ high อย่างเงี้ยก็จะอยู่ที่ 10-15 ชั่วโมงอะไรประมาณเนี้ยก็ขึ้นได้ค่อนข้างละเอียดมากๆนะครับแบตเตอรี่นะครับถ้าเป็นตัว PodNote เนี่ยจะได้ standby ราวๆประมาณสัก 60 วันนะครับถ้าบันทึกต่อเนื่องเลยนะสูงสุดจะได้อยู่ที่ 30 ชั่วโมงส่วนถ้าเป็นตัว PodNote Pin เนี่ย standby จะได้อยู่ที่ประมาณ 40 วันนะครับแต่ถ้าบันทึกต่อเนื่องจะได้อยู่ที่ 20 ชั่วโมงหรือในกรณีที่เราอยากจะมาอัปเดตเฟิร์มแวร์เนี่ยเราก็มาอัปเดตได้ผ่านตัวแอปพลิเคชันตรงนี้ได้เลยนะครับแต่ว่าถ้าตัว PodNote เนี่ยก็จะดีหน่อยมีตัว Auto Power Off ได้ด้วยนะครับบางครั้งเราอาจจะตั้งให้เขาปิดเองอัตโนมัติก็ทำได้นะเช่นแบบ 30 นาทีปิด 5 ชั่วโมงปิดอะไรแบบเนี้ยนะครับค่อนข้างเจ๋งมากๆและสำหรับใครที่ไปงานอีเวนต์ใหญ่ๆอีเวนต์ที่แบบว่าเสียงคนมันแบบมันเยอะเกินอ่ะมันแทบจะไม่ได้ยินเสียงพิธีกรเลยอย่างเงี้ยเรามาเพิ่ม gain ตรงนี้ได้เลยครับจะเพิ่มเป็นแบบ 30 เดซิเบลก็ได้ครับเขาสามารถรับได้สูงสุดถึง 30 เดซิเบลเลยนะซึ่งค่อนข้างแบบโอ้โหสุดมากๆนะครับไมโครโฟนเนี่ยต้องบอกว่าตัว PodNote เนี่ยจะได้ 3 ไมค์นะทั้งไมค์หลักตัด noise แล้วก็ไมค์เฉพาะโทรศัพท์นะครับแต่ถ้าเป็นตัว PodNote Pin เนี่ยจะได้แค่ไมค์หลักกับตัว ตัด noise เท่านั้นนะและจุดแตกต่างที่สำคัญมากๆเลยนะครับก็คือตัว PLAUD Note Pin จะมีตัว Find My นะครับแน่นอนใครใช้ Apple เดี๋ยวรู้ดีอยู่แล้วครับอันนี้สำคัญมากและดีมากๆในกรณีที่เราจะตามหาตัวนี้บางครั้งเนี่ยเราทำหล่นหายเพราะมันตัวเล็กมากครับตัวเล็กเท่ากับ AirTag อะดังนั้นใครที่คิดว่าจะมีโอกาสทำหายก็เข้าไป track กับตัวแอป Find My ของ Apple ได้เลยนะครับแต่ถ้าเป็นตัว PLAUD Note เนี่ยก็คือกรณีที่เราใช้ในการโทรคุยกับใครสักคนหนึ่งหรือบางครั้งเราต้องการจะบันทึกเสียงคู่สนทนากับเรา อันเนี้ยจะสำคัญมากเพราะว่าปกติเนี่ย Apple จะปิดเป็น private เลยคือไม่สามารถทำได้นะครับก็แน่นอนชัดเจนอยู่แล้วเพื่อความแบบปลอดภัยเนาะของทั้งคู่เลยนะครับแต่เชื่อเลยครับว่ามันมีเหตุการณ์จำเป็นนะที่จะต้องบันทึกเสียงจริงๆนะครับอันเนี้ยก็จะช่วยมากๆสำหรับ PLAUD Note นะครับอันเนี้ยนอกเหนือจากการบันทึกเสียงมันคือการทำสรุปการบันทึกเสียงนั้นด้วยเช่นกันว่าเราพูดถึงเรื่องอะไรบ้างนะเราพูดเกี่ยวกับอะไรเราก็จะบันทึกเสียงเขาไว้ได้เลย แล้วก็สรุปเป็นข้อความได้อย่างชัดเจนมากๆ และจุดที่แตกต่างเพิ่มเติมก็คือ PLAUD Note เนี่ยใช้กับ MagSafe ของ iPhone และ Android ได้เลยนะและตัวเครื่องเนี่ยทำมาจากอลูมิเนียมนะครับ
มีให้เลือกทั้งหมดคือ 4 สีนะครับ ส่วนถ้าเป็นตัว PLAUD Note Pin เนี่ยจะมีให้เลือกทั้งหมด 3 สีนะครับ ตามนี้เลย
น้ำหนักก็จะอยู่ที่ประมาณ 30 กรัมครับก็ถือว่าเบามากๆแล้ว แต่ตัวเล็กอย่างตัว PLAUD Note Pin ตัวนี้นะครับ อันนี้โดดเด่นในเรื่องของการที่พกพาง่ายมีลูกเล่นเยอะแยะนะครับ แล้วก็น้ำหนักโดยรวมของตัวนี้อยู่ที่ 22 กรัมเท่านั้นนะครับ สไตล์แบบแคปซูลอะไรประมาณนั้น ทีนี้พูดถึงประสบการณ์หลังจากใช้งานจริง ๆ ของตัวผมเองนะ แล้วก็มีโอกาสนะครับไปงานที่เป็นงานเปิดตัวนะครับของหัวเว่ยดังนั้นเนี่ยเสียงคือแทบจะแบบได้ยินเบามากๆทุกคน อันนี้ผมกดเปิดแล้วแบบอันนี้คือสูงสุด อันนี้คือสูงสุดนะทุกคนเห็นตรงนี้ใช่ไหมฮะคือพูดง่ายๆว่ามันแทบจะไม่ได้ยินนะครับเพราะผมอยู่หลังสุดของงานเลยให้สังเกตจากตรงเกณฑ์เสียงก็ได้คือมันแบบมันเบามากอะแต่ทุกคนครับให้ทุกคนดูตรงนี้ครับนี่คือสิ่งที่เขาสรุปมานอกเหนือจากข้อสรุปประมาณนี้นะครับมันก็จะมีเข้ามาที่โน้ตตัวนี้ครับเพื่อมาดูข้อสรุปในลักษณะที่เราจะอ่านได้ง่ายมากขึ้น อันนี้ก็สรุปภาพรวมของตัวนี้อัปเกรดอะไรบ้างนะครับแต่มันจะมีจุดเล็กๆน้อยๆเช่นชื่อรุ่นมีนิดนึงครับเพราะบางครั้งมันได้ยินเบามากซึ่งผมรับได้มากผม happy มากตัวนี้ผมไปแก้ไขได้นะแต่ส่วนใหญ่ที่ผมอ่านนะผมรู้สึกได้เลยว่าแทบจะเป๊ะประมาณ 90% ได้เลยนะครับซึ่งส่วนตัวผมโอเคมากแล้วผมไปปรับแต่งได้นะครับแล้วก็ที่เสริมขึ้นมาเนี่ยมันจะมีตัวแผนงานถัดไปเนี่ยก็บอกรายละเอียดขึ้นเป็น to do list ต่างๆ และที่ชอบที่สุดคือ mind map ครับทุกคนไม่ต้องเสียเวลาทำ mind map เองแล้วนะนักเรียนนักศึกษาทุกคนครับเพราะว่าเขาทำมาเป็น mind map ให้เลยกด save ปุ๊บส่งให้อาจารย์ได้เลยทันทีครับนี่ผมระดับไหนแล้วครับผมสรุปให้เองเลยอาจารย์โอ้โหระดับผมนี่โอ้โหชิลแค่นี้ผมใช้เวลาสรุปไม่เกิน 5 นาทีครับเสร็จแล้วดังนั้นทุกคนครับพูดกันตามตรงว่ามันเป็นอะไรที่แบบมันเวอร์มาก แล้วเราก็เข้าใจกันดีใช่ไหมการที่เราใช้ AI ทั่วๆไปในการบันทึกเนี่ยคือมันก็บันทึกได้แหละ แต่ถ้าเสียงมันอู้อี้ในระดับนั้นเนี่ยโอ้โหแทบจะไม่ได้ยินเลยครับเพราะว่ามันคือการใช้สมาร์ทโฟนในการบันทึก หรือถ้าจะให้ดีจริงๆคุณต้องไปเสียบตัวอุปกรณ์บันทึกลากสายไปบันทึกไกลๆอะไรอย่างเงี้ยเพื่อได้ยินเสียงเขาชัดๆแล้วเราจะได้ยินเสียงเขาทุกคำแน่นอน แต่มันก็ยุ่งยากใช่ไหมแต่ตัวนี้ตัวเดียวครับซื้อมาใช้งาน ง่ายๆ จบๆ และก็ค่อนข้างจะเป๊ะในระดับที่ผมแบบ happy มากๆเลยนะครับและต้องบอกตรงนี้ว่าตัว PodNote แล้วก็ PodNote Pin นะครับจะรับได้เกือบทุกภาษาเลยนะครับซึ่งก็แน่นอนรับภาษาไทยได้ด้วยนะไม่ว่าจะเป็นเสียงพูดหลายๆ คนพร้อมกันเนี่ยเขาก็จะแยกเป็น speaker 1 2 3 ระบุเวลาแต่ละช่วงอย่างชัดเจนนะครับและที่สำคัญก็คือการที่เขาระบุหัวข้อนะครับโดยที่ AI เป็นการตั้งไว้เลยว่าเออเนี้ยพูดถึงอะไรอะไรยังไง แล้วก็มีการแสดงรายชื่อนะครับ list ต่างๆ และสรุปสุดท้าย AI ก็จะขึ้นเป็นแบบว่าเออแผนงานถัดไปหรือ weekly project meeting ว่าเออเราจะทำอะไรต่อไปอะไรอย่างเงี้ยทำได้ค่อนข้างแบบละเอียดมากๆ ส่วนความเร็วในการประมวลผลเชื่อว่าทุกคนตั้งคำถามนะครับว่าถ้าเป็นตัว PodNote เนี่ยมันจะเร็วกว่าอยู่แล้วแหละ เพราะว่าตัวนี้จะใช้เวลาเฉลี่ยอยู่ประมาณสัก 2-3 นาทีต่อไฟล์หนึ่งแต่ก็ต้องดูว่าไฟล์ใหญ่แค่ไหนนะ ส่วนถ้าเป็นตัว PodNote Pin จะอยู่ที่ประมาณ 4-5 นาทีก็ต่างกันอยู่ในระดับหนึ่งครับ ส่วนถ้าถามว่าเท่าที่ไปลอง 2 ตัวนี้รู้สึกชอบตัวไหนมากกว่านะครับจริงๆเนี่ยผมชอบทั้ง 2 ตัวเลยนะแล้วก็พอไปลองแบบใช้งานจริงๆเนี่ยถ้าเราเอาแบบบันทึกและสรุปออกมาแล้วแบบรู้สึกว่ามันจะอ่านรู้เรื่องกว่า แล้วก็สรุปใจความสำคัญได้ละเอียดกว่าแล้วกันผมรู้สึกว่า PodNote เนี่ยจะทำได้ดีกว่าอยู่แล้วแต่ถ้าตัวนี้เนี่ยผมรู้สึกว่ามันพกพาง่ายสะดวกแล้วก็ที่สำคัญก็คือมันมีแอปไฟล์มา มันก็หาได้ง่ายด้วยเหมือนกันและทั้งหมดทั้งมวลมันแล้วแต่คนใช้งานเลย ถ้าคุณรู้สึกว่าคุณไม่อยากติดกับตัว iPhone ข้างหลังนี้ แล้วคุณอยากใช้แบบตัวเล็กๆแค่นี้คุณก็เลือกตัว PodNote Pin ก็ได้ เท่าที่ไปลองใช้งาน อันนี้เปรียบเทียบกันซึ่งหน้าเลยนะครับ ซึ่งอันนี้ก็ลองเปิดพอดแคสต์นะครับ แล้วก็มันมี speaker 1 2 3 อยู่แล้ว แยกกันอย่างชัดเจนและเป็นพอดแคสต์ภาษาอังกฤษด้วยนะครับ ก็เปิดมาฟังดูพร้อมกันเลยครับว่าเสียงที่อัดมาแตกต่างแค่ไหน
To shrink our balance sheet and the quantity of reserves in the system. The volume and speed of these sales could strain Treasury market functioning and compromise financial stability. Shrink our balance sheet and the quantity of reserves in the system. The volume and speed of these sales could strain Treasury market functioning and compromise financial stability.
ก็จะเห็นชัดเจนครับว่าตัว PodNote Pin เนี่ยจะมีความแบบอัดเสียงได้ดีกว่าเพราะรู้สึกว่ามันดูน่าจะทำมาเหมาะกับการอัดเสียงมากกว่านะ driver แล้วจะยัดว่าได้ใหญ่กว่านะแต่พอสรุปออกมาแล้วทุกคนยังไงก็ต้องให้เขาจริงๆครับตัว PodNote เนี่ยก็จะดูดีกว่าในเรื่องของการสรุปออกมานะครับแต่เอาล่ะครับข้อดีมาเยอะและมาพูดถึงข้อสังเกตกันบ้างนะครับจริงๆต้องบอกว่าผมเนี่ยใช้ในแบบ starter เลยนะครับแต่เขาก็มี offer มานะว่าถ้าสมมติจะซื้อมันก็จะลด 50% ไปเลยนะครับอันนี้ก็แล้วแต่คนอยากจะ subscription เลยนะแต่ส่วนตัวผมเองเนี่ยเอามาดูก่อนว่า starter เนี่ยมันได้อยู่ที่เท่าไหร่นะครับ starter เนี่ยจะได้อยู่ที่ 300 นาทีต่อ 1 เดือนนะครับอันนี้ก็พูดง่ายๆว่าสัก2อีเวนต์เนี่ย3อีเวนต์ก็น่าจะหมดแล้วนะครับแต่ถ้าใครอยากจะอัปเกรดนะมันก็จะมีทั้งแบบ Pro แล้วก็แบบที่เป็น Unlimit นะครับอ่ะทุกคนดูแบบ Pro ก่อนแบบ Pro เนี่ยจะได้อยู่ที่ 1,200 นาทีนะครับแต่ถ้าเป็นแบบ Unlimit เนี่ยคือแบบยาวๆเลยครับคุณอัดได้เต็มที่เลยอยากอัดเท่าไหร่นะแล้วก็จะมี Professional Template เนี่ยให้เลือก 3,000 แบบแบบเดียวกันเลยทั้งแบบ Pro แล้วก็แบบ Unlimit นะนอกเหนือจากนั้นก็ถ้าจะไม่ต่างกันเลยครับถ้าใครมีงานประชุมไม่ได้เยอะมากอยู่กลางๆอะไรเงี้ยซื้อแบบ Pro ก็ได้นะครับหรือในกรณีที่จะขยับเป็น Unlimit ก็จะ work มากๆจริงๆ
สำหรับราคาในประเทศไทยเนี่ยเฉพาะตัว PlaudNote เนี่ยจะราคา 6,290 บาทนะครับส่วนถ้าเป็นตัว PlaudNote Pin ตัวเล็กตัวเนี้ย 3,490 บาทนั่นเองครับ แต่ทั้ง 2 รุ่นเนี่ยก็จะมีขายแบบ combo รวมอุปกรณ์เสริมครบชุดเลยนะ ใครสนใจเนี่ยสามารถดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ใต้ description ได้เลยครับ
ถ้าใครที่ได้ลองแล้วเนี่ยผมก็กล้าพูดตามตรงว่ามันก็ทำออกมาได้ดีจริงๆในตัวของมันเองกับตัวเล็กขนาดเนี้ยแล้วโดยรวมๆแล้วก็สรุปแล้วครับว่าถ้าใครที่มีปัญหาแบบที่ผมพูดถึงในต้นคลิปเนี่ยก็ลอง2ตัวนี้นะครับลองดูกันหน่อยว่าน่าสนใจไหมเป็นยังไงนะครับคิดยังไงกับคลิปวิดีโอนี้และ2รุ่นนี้ก็คอมเมนต์พูดคุยได้ใต้คลิปครับเจอคลิปวิดีโอหน้ากับผมนายแฟมหากใครชอบครับฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะเจอกันครับสวัสดีครับ